เครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้าง
ลานาดค่ะ
ชี
ของกับวงง
เอ๊ะ พวกแกได้กลิ่นอะไรป้าเหม็นมากเลยอ่ะ
คนจนปะแก
มึงเออเหม็นจริงว่ะ
ฉันจะอ้วก
นักเรียนตรงกลางเงียบๆหน่อยครูจะสอน
โอ้อาจารย์คะก็จะให้ตั้งใจเรียนได้ไงคะก็สองคนหน้ามันนกหูตา
เขาไปทำอะไรให้เธอ
ก็มันเกะกะอะครูไม่รู้มันอยู่ห้องหนูได้ยังไงอะ
จริงค่ะครูหนูแบบเห็นแล้วรู้สึกหมด passion ในการเรียน
โอ้ยถึงไม่มีพวกเขาพวกเธอก็ไม่ตั้งใจเรียนอยู่ดีเงียบๆหน่อยครูจะสอน
หลบไปซิคนจะล้างมือคนสกปรกสกปรกอย่างแกไม่ต้องมาล้างหรอก
ข้างๆก็มีให้ล้างป้าทำไมไม่ไปล้างอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะก็เพื่อนเราจะล้างตรงนี้อ่ะ
ทำไมเหรอจ๊ะซื้อที่ไว้หรือไง
ก็เปล่าเนี่ย
ก็ถอยดิจะล้างตรงนี้ ก็ถอยดิจะล้าง
พวกแกเป็นอะไรกับเรามากป่ะ
แล้วสมอยทำไมอ่ะ
เป็นมากก็เพราะแกมันล็อกหูล็อกตาเราอ่ะ
จริง
ก็มีเรื่องให้มันจบๆตรงนี้กันไปนั่นแหละ
พวกเธอจะตีกันทำไม
ก็พวกเขามาหาเรื่องพวกเราก่อนนะครู
แต่แกก็เริ่มตีเราก่อนนะดูสิ่งของเขาเราช้ำเลยไปสองอันเนี่ยเราเจ็บมาก
ก็ถ้าพวกแกไม่มาหาเรื่องพวกเราก่อนอ่ะพวกเราจะเริ่มทำพวกแกก่อนปะล่ะ
ครูคะอย่าไปเชื่อค่ะ ฝั่งนู้นทำก่อนค่ะ
จริงค่ะครู
ใช่ค่ะครูต้องไล่สองคนนี้ออกค่ะ
ไล่ออกเลยค่ะ
เฮ้ยแบบนี้มันมากเลยเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ มันก็สมควรแล้วปะ
นี่อยู่ต่อหน้าครูยังทะเลาะขนาดนี้ พวกเธอไปหาเรื่องเขาก่อนเนี่ย พอเขาสู้กลับจะไปไล่เขาออกเนี่ย ต้องใช้การอยู่ร่วมกันในสังคมนะหัดมีมารยาทเขาบ้าง พูดคุยกันนะคะ เราอยู่ห้องเดียวกัน จะมาทะเลาะ ด้วยเรื่องเหม็นคนจนไม่ได้ พวกเธอไปขอโทษเขาเลยเนี่ยจับมือดีกันกอดกันด้วย
ดีกันนะ
ดีกันโอ้ไม่
ดีกันนะดีกันนะโอ๊ย
ดีกันนะแก